เสียงแรกที่จ้าร้อง ใครประคองเมื่อเกิดกาย สางข้นคอระคาย จะใครเล่าที่เป่าปลิว ครั้นคราวเป็นสาวหนุ่ม เมื่อไข้รุมให้ผ่าวผิว ป่าแถวทุกแนวทิว หาหยูกยาใครฝ่าฟัน เข่าข้อที่ขัดขบ ใครประคบให้คลายคลัน ลืมตาจนอาสัน ใครอยู่ข้างคอยรักษา วันนั้นจนวันนี้ คือคนที่ยังเยียวยา หมอบ้านยังศรัทธา อุทิศทั่วทุกถิ่นไทย
ส่วนของหมอพื้นบ้านนะครับ เป็นบุคลากรที่ เปรียบเสมือนเป็นปราชญ์ดั้งเดิมของประเทศนะครับ เป็นบุคคลที่มีองค์ความรู้ มีวัตรปฏิบัติ มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับ หมอพื้นบ้านมีอยู่ใน ทั่วทุกภูมิภาคนะครับ อยู่ตามชุมชนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ เป็นบุคคลที่ชาวบ้านเนี่ยได้พึ่งพา เพราะฉะนั้นเนี่ยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเองนะครับ เราต้องการยกระดับ ใน ความเป็นหมอพื้นบ้านเหล่านี้นะครับ ให้มีคุณค่าให้สามารถทำงานได้ในพื้นที่ อย่างมีความภาคภูมิใจในวิชาที่ตัวเองได้มีและได้รับการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษมา หมอพื้นบ้านก็หลักการทั่วไปก็จะมีอยู่ประมาณ 6 อย่างนะครับ ก็เช่นเป็นหมอยาหมอสมุนไพรนะครับ หมอกระดูกหมอ งู หมอสัตว์พิษกัดต่อยอะไรทำนองนี้หมอตำแยหรือหมอพิธีกรรมนะครับ เหล่านี้เองนะครับ ผมคิดว่าในทุกชุมชนทุกจังหวัด ก็จะมีบุคคลที่มี ลักษณะเข้าตามทั้ง 6 ประเด็นที่ผมได้กล่าวมา หน้าที่ของกรมก็หน้าที่ประสานกับนายทะเบียนจังหวัดนะครับ เพื่อที่จะ ดำเนินการคัดเลือก ผู้ที่มีคุณสมบัติเหล่านั้น และที่สำคัญนะครับ คนเหล่านั้นเนี่ยจะต้องให้ ให้การบริการหรือให้ประพฤติในสิ่งที่ตัวเองทำนั้นให้เกิดกับชุมชนนั้นเนี่ยมาไม่น้อยกว่า10 ปีนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า บุคคลเหล่านั้นเนี่ยต้องมีธรรมจรรยาต้องมีศีลธรรมอันดีนะครับแล้วก็ต้องไม่คิดมูลค่าในเรื่องของการให้บริการไม่คิดในเชิงธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการเหล่านี้เองนะครับจึงคนเหล่านี้จึงเปรียบเสมือนเพชรที่อยู่ในโคลนตมที่ซ่อนอยู่ตาม พื้นที่ต่างๆนะครับการที่กรมกับนายทะเบียนจังหวัดนะครับได้ประสานร่วมกันเพื่อที่จะเชิดชูเกียรตินะครับ คุณหมอพื้นบ้านเหล่านี้นะครับให้ขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้นอกจากที่ได้นับหนึ่งในเรื่องของความเป็นหมอพื้นบ้านอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเมื่อนับระยะเวลาไปถัดจากได้รับการรับรองไป5 ปีนะครับหมอพื้นบ้านเหล่านี้ก็ได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็นแพทย์พื้นบ้านนะครับแพทย์พื้นบ้านต่างกับหมอพื้นบ้านอย่างไรนะครับผมง่ายๆเลยครับวัดปฏิบัติอะไรเหมือนกันหมดนะครับแต่เพียงแต่ว่าแพทย์พื้นบ้านเองนั้นก็สามารถที่จะเดินทางหรือว่าไป ใช้องค์ความรู้ที่ตัวเองมีเนี่ยดูแลผู้คนได้ทั่วประเทศแต่หมอพื้นบ้านเองก็ยังอยู่ในขอบเขตพื้นที่ที่ตัวเองอาศัยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเองนะครับมีหน้าที่ที่จะร่วมกับนายทะเบียนจังหวัดนะครับ แสวงหาบุคคลเหล่านี้เนี่ยมาขึ้นทะเบียนเพื่อที่จะ ดำรงไว้ซึ่งองค์ความรู้ที่เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเนี่ยให้สามารถ ช่วยผู้คนในประเทศนี้ได้อย่างต่อเนื่องและที่สำคัญนะครับเมื่อคุณหมอพื้นบ้านเหล่านี้เนี่ยได้รับการยอมรับก็จะต้องมีการถ่ายทอดวิชาให้กับคนรุ่นใหม่คนรุ่นปัจจุบันเพื่อที่จะสืบสานวิชาเหล่านั้นเนี่ยให้ปรากฏ ในท้องถิ่นนั้นสืบต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรมเองก็จะต้องทำหน้าที่ร่วมกับนายทะเบียนจังหวัดนะครับเพื่อที่จะ คัด เลือกแล้วก็ ส่งเสริมให้มีการขึ้นทะเบียนหมอพื้นบ้านเนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับเป็นหน้าที่ของกรมครับร่วมกับนายทะเบียนจังหวัดครับ
ท่านครับ
ครับ ผมเองขอสื่อสารไปยังนายทะเบียนจังหวัดนะครับว่านายทะเบียนจังหวัดนะครับท่านจำเป็นจะต้อง ไปสืบค้นไปค้นหาคนในจังหวัดของท่านนะครับคนในอำเภอ ของท่านที่มีคุณสมบัติเหมือนกับที่ผมบอกได้นำเรียนไว้เบื้องต้นนะครับเป็นหมอกระดูกเป็นหมอ งูพิษสัตว์กัดต่อยนะครับเป็นหมอตำแยเป็นหมอสมุนไพร หรือว่าเป็นหมอพิธีกรรมนะครับเหล่านี้นะครับแล้วก็ให้อยู่ในพื้นที่ของท่านเนี่ยเป็นระยะเวลาอย่างน้อยนะครับ10 ปีนะครับแล้วก็มีศีลธรรมอันดีมีธรรมจรรยาแล้วก็ให้บริการ พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่นั้นอย่างต่อเนื่องมายาวนานนะครับเหล่านี้นะครับท่านไป เชิญชวนนะครับท่านไป คัดเลือก หรือว่าไปแนะนำหรือว่าไปประชาสัมพันธ์นะครับทุกในช่องทางใดก็ได้นะครับให้คนเหล่านี้เนี่ยมาขึ้นทะเบียนนะครับซึ่งการขึ้นทะเบียนนั้นก็ไม่ได้ยากเองเลยนะครับการขึ้นทะเบียนก็ขึ้นอยู่ที่จังหวัดของท่านนะครับท่านสามารถ ยกระดับคนเหล่านี้เนี่ยให้มีคุณสมบัติที่เป็นหมอพื้นบ้านได้นะครับหน้าที่ของนายทะเบียนจังหวัดครับที่ประชาสัมพันธ์ที่จะทำให้มีหมอพื้นบ้านเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยนี้ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะครูบาอาจารย์หมอพื้นบ้านคะเป็นโอกาสที่สำคัญแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ตัวดิฉันแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้มีโอกาสมาสื่อสารแบ่งปันความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์กับพี่น้องครูบาอาจารย์หมอพื้นบ้านค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะศาสตร์ของหมอพื้นบ้านซึ่งเป็นศาสตร์ที่รับการยอมรับไม่เพียงเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นแต่เป็นสิ่งที่ถูกยอมรับกันในระดับนานาชาติกันเลยทีเดียวค่ะ องค์การอนามัยโลกได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับพื้นที่ของหมอพื้นบ้านในการช่วยเหลือดูแลสุขภาพของประชาชนไม่ว่าจะเป็นมิติของการส่งเสริมสุขภาพ การรักษาโรคหรือว่าการฟื้นฟูสุขภาพก็ตาม ในภาพใหญ่ในสถานการณ์ทั่วโลกนั้นหมอพื้นบ้านอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนในชุมชนมากที่สุดเข้าถึงความต้องการความปรารถนาและก็ความกังวลใจความหนักใจในเชิงสุขภาพของประชาชนได้ง่ายที่สุดนี่แหละค่ะคือคุณค่าที่มีความหมายอย่างยิ่งของหมอพื้นบ้าน และในประเทศไทยก็ไม่ได้แตกต่างกันไปเลยนะคะ พื้นที่ของหมอพื้นบ้านในประเทศไทยนั้นมีตั้งแต่เรื่องราวของงานในเรื่องของการนวดในเรื่องของโรคเกี่ยวข้องกับกระดูกการแก้ไขสุขภาพด้วยสมุนไพรแล้วก็ตำรับตำราพื้นบ้านต่างๆซึ่งหลายๆศาสตร์หลายๆตำรับตำรานั้นได้ถูกพัฒนานำไปวิจัยค้นคว้าเพิ่มเติมกลายเป็นต้นแบบหรือตัวอย่างของการแพทย์แผนปัจจุบันในประเทศไทยด้วยซ้ำไปค่ะ สิ่งนี้เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งดังนั้นกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกมีความชัดเจนค่ะในการสืบสานเรื่องราวตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาเพื่อนำองค์ความรู้ต่างๆจากหมอพื้นบ้านเข้าสู่ระบบจัดการให้ลงตัวสร้างทั้งความปลอดภัยและความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในชุมชน แล้วก็เติมเต็มต่อยอดทำงานร่วมกันกับการแพทย์แผนปัจจุบันหรือวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้อย่างเป็นระบบ นอกจากนี้แล้วในเรื่องของกฎหมายที่จะสามารถจัดวางให้หมอพื้นบ้านทำหน้าที่ของทุกๆท่านด้วยความมั่นใจและก็ความมั่นคง สิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือระบบประกันสุขภาพของประเทศไทย ซึ่งมีความก้าวหน้าไปมาก ก็จะต้องไม่หลงลืมศาสตร์ และก็การช่วยเหลือหรือบทบาทของหมอพื้นบ้านอีกด้วย เหล่านี้คือพื้นที่การทำงานที่หมอพื้นบ้านและกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกจะก้าวเดินไปด้วยกัน และสิ่งที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือ พื้นฐานของความเชื่อมั่นและความปลอดภัย ศาสตร์ของหมอพื้นบ้าน จากการสังเกต จากการวิเคราะห์บ่มเพาะความรู้ แล้วก็นำไปสู่การสร้างสมเป็นภูมิปัญญา สิ่งเหล่านี้จะต้องตอบโจทย์ความปลอดภัยให้ประชาชนรู้สึกเชื่อมั่นได้ และสิ่งนี้จะเป็นไปได้อย่างเต็มที่ก็ต่อเมื่อหมอพื้นบ้าน ครูบาอาจารย์ได้ดูแลกันและกัน ในเชิงของจริยธรรม ความใส่ใจ ความถูกต้องของกระบวนการช่วยเหลือและรักษา ซึ่งพวกเราทุกๆคนมั่นใจค่ะว่าหมอพื้นบ้านจะสามารถทำหน้าที่ที่ทรงคุณค่าเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ จึงเป็นสถานการณ์ที่ประจักษ์ชัดนะคะว่า บทบาทของหมอพื้นบ้านในประเทศไทย จะต้องเติบโต และก็สามารถขยายงานออกไปได้อย่างกว้างขวาง เพื่อเติมเต็มให้สุขภาพของประชาชนนั้น มีความมั่นคงมากที่สุด และนี่คืออีกหนึ่งความภูมิใจของพวกเราค่ะ พวกเราซึ่งหมายถึงหมอพื้นบ้านทุกๆท่าน และชาวกระทรวงสาธารณสุขทุกๆคนที่กำลังทำเพื่อประชาชน ขอขอบคุณและก็เป็นกำลังใจสำหรับหน้าที่ที่งดงามเช่นนี้ ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะ พ่อหมอแม่หมอพื้นบ้านที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ดิฉันเสาวนีกุลสมบูรณ์ อดีตผู้อำนวยการกองคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและแพทย์พื้นบ้านไทย วันนี้ใคร่ขอมาแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ในโอกาสที่หมอพื้นบ้าน ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการภายใต้ระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการรับรองหมอพื้นบ้านพุทธศักราช 2562 และภายใต้พระราชบัญญัติวิชาชีพการแพทย์แผนไทยพุทธศักราช 2556 กว่าจะถึงวันนี้ วันที่หมอพื้นบ้านได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากกระทรวงสาธารณสุข เราทำอะไรร่วมกันมาแล้วบ้างถึงทำให้สังคมและ ประชาชนได้เห็นคุณค่าและบทบาทของการแพทย์พื้นบ้านและหมอพื้นบ้าน เราในที่นี้ดิฉันใคร่ขอนำเรียนคุณหมอพื้นบ้านทุกท่านเราหมายถึงภาคีเครือข่ายการทำงานภูมิปัญญาท้องถิ่นด้าน สุขภาพประกอบไปด้วยหมอพื้นบ้านชุมชนท้องถิ่นภาควิชาการภาครัฐ ภาคประชาสังคม ดังนั้นภารกิจสำคัญที่เราร่วมกันทำมากว่า 30 ปีนั้นเป็นตัวพิสูจน์ให้สังคมได้เห็นคุณค่าประเด็นแรกคือการเปิดหัวใจและเปิดระบบในที่นี้ดิฉัน ใคร่ขอนำเรียนถึงการเปิดระบบที่เป็นทางการของระบบสุขภาพ ที่ เปิดให้เป็นการระบบการดูแลสุขภาพแบบมีส่วนร่วมก็คืองานสาธารณสุขมูลฐานที่กระทรวงสาธารณสุขได้ส่งเสริมในประเทศภายใต้เงื่อนไขของความร่วมมือของนานาชาติจากการประชุมที่อามาอาตาโดยประเทศไทยได้เริ่มจากการพัฒนาสมุนไพรเพื่อการดูแลสุขภาพตนเองและนำไปสู่ การศึกษาศักยภาพหมอพื้นบ้านในงานสาธารณสุขมูลฐานอีกประเด็นหนึ่งก็คือการเปิดหัวใจหมายถึงการเรียนรู้ทำความเข้าใจองค์ความรู้ภูมิปัญญาการแพทย์พื้นบ้านและหมอพื้นบ้านที่หลากหลายวิธีดิฉันใคร่ขอนำเรียนเป็นประเด็นสำคัญสำคัญดังนี้นะคะการจัดการความรู้ เรียนรู้ศึกษาวิธีการวิจัยที่เหมาะสมสอดคล้องกับการแพทย์พื้นบ้านการจัดการความรู้เชิงเนื้อหาด้านสุขภาพโดยการจัดการความรู้นั้นเราคัดเลือกประเด็นที่คุณหมอพื้นบ้านยังคงมีบทบาทให้การดูแลสุขภาพพี่น้องในชุมชนหลายกลุ่มความรู้ที่เป็นปัญหาที่สอดคล้องกับปัญหาสุขภาพในชุมชนและสังคมยกตัวอย่างเช่นการภูมิปัญญาการดูแลอัมพฤกษ์อัมพาตการดูแล แม่และเด็กการดูแลกระดูกหักโดยหมอรักษากระดูกในชุมชนและหมอยาสมุนไพรที่มีตำรับยาที่ดีที่ดูแลพี่น้องประชาชนโดยสังเขปแล้วมี8 กลุ่มความรู้สำคัญสำคัญซึ่งหลายกลุ่มความรู้ยังสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งการบูรณาการในระบบบริการตั้งแต่ขั้นปฐมภูมิในโรงพยาบาลตำบลโรงพยาบาลชุมชนและโรงพยาบาลชั้นสูงแบบโรงพยาบาลจังหวัดหรือโรงพยาบาลทั่วไป รวมทั้งขณะนี้บางยาบางตำรับจากยาพื้นบ้านนำสู่การวิจัยในระดับคลินิก ซึ่งหวังว่าหลังจากนี้เราน่าจะมียาใหม่ๆสำหรับการดูแลสตรีหลังคลอดที่ ไม่มีน้ำนม ส่วนการส่งเสริมในประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือการส่งเสริมและพัฒนาต้นแบบ ศูนย์เรียนรู้หรือการปฏิบัติการ การแพทย์พื้นบ้านในชุมชนในชื่อของการส่งเสริมศูนย์เรียนรู้การแพทย์พื้นบ้านในชุมชนโดยมุ่งหวังที่จะให้เกิดรูปแบบการจัดการตนเองสุขภาพของชุมชนและเป็นพื้นที่การสืบทอดความรู้วิถีภูมิปัญญาโดยวัฒนธรรมชุมชนอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือการพัฒนาด้านนโยบายดิฉันขอขอบพระคุณผู้บริหารทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเพื่อพัฒนากลไกการพัฒนากฎระเบียบต่างๆเพื่อรับรองหมอพื้นบ้านโดยเริ่มต้นจากจุดเล็กๆนะคะ สำหรับงานการแพทย์พื้นบ้านก็เริ่มต้นจาก พัฒนาระเบียบกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกพุทธศักราช 2554 และ 2555 ใช้ถึง2ฉบับอันเนื่องจากเราเห็นว่ากฎหมายจะต้องมาสนับสนุนเกื้อหนุนเสริมระบบที่ทำงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นระเบียบเราก็มีการปรับเพื่อให้สอดคล้องเหมาะสมกับการพัฒนางานที่อยู่ในพื้นที่โดยระเบียบฉบับนี้ก็มุ่งหวังที่จะเชิดชูหมอพื้นบ้านที่ดีมีคุณธรรมมีความรู้ความสามารถและเป็นที่พึ่งพาหรือช่วยเหลือพี่น้องในชุมชนเหล่านี้เป็นตัวอย่างงานพัฒนาที่มีการทำงานไปพร้อมๆกับการสร้างฐานความรู้นอกจากการสร้างฐานความรู้ด้วยการจัดการความรู้การวิจัยในวิถีที่สอดคล้องกับหมอพื้นบ้านเรายังสรุปบทเรียนสำคัญอันนึงว่าการเคลื่อนงานของเราต้องเคลื่อนด้วยงานที่เครือข่ายซึ่งทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ก็เป็นบุคคลสำคัญในเครือข่ายการทำงานชิ้นนี้ด้วยนะคะนอกจากเครือข่ายในประเทศเรายังมีเครือข่ายต่างประเทศค่ะเรามีการรวมกันของเครือข่ายการแพทย์พื้นบ้าน6ประเทศลุ่มน้ำโขงค่ะที่มี กัมพูชาเวียดนามพม่าหรือเมียนมาลาวจีนและไทยค่ะขณะนี้มีเพียงประเทศไทยประเทศเดียวเท่านั้นที่มีการรับรองหมอพื้นบ้านอย่างเป็นทางการเช่นนี้และอยากให้ทุกท่านมีความภูมิใจและมีพลังใจที่จะ ยังคงรักษาความดีความสามารถและความดีงามนี้เพื่อดูแลสุขภาพและอุ้มชูความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องในชุมชนของท่านหัวใจของการรับรองหมอพื้นบ้านคือการเชิดชูเกียรติหมอพื้นบ้านที่ดีมีคุณธรรมมีความสามารถในการดูแลพี่น้องประชาชน โดยการสืบทอดความรู้จากบรรพบุรุษ หรือองค์ความรู้ตามวิถีวัฒนธรรมชุมชน จุดนี้เป็นจุดเน้นนะคะที่หมอพื้นบ้านจะต่างจากแพทย์แผนไทยค่ะ ซึ่งเจตนาเรื่องนี้ได้แสดงไว้ในเกณฑ์การรับรองหมอพื้นบ้านในระดับจังหวัดแล้วนะคะ หากหมอท่านใดท่านยังรักษาความดี รักษาความสามารถที่เป็นพี่น้องเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนในชุมชน ต่อเนื่องอย่างน้อย 5 ปีในการเป็นหมอพื้นบ้านประจำจังหวัดภายใต้ระเบียบนี้นะคะ ท่านสามารถยื่น เพื่อขอรับการประเมินจากสภาการแพทย์แผนไทย เป็นหมอพื้นบ้านในระดับวิชาชีพ ตามพระราชบัญญัติวิชาชีพการแพทย์แผนไทยพุทธศักราช 2556 ตามมาตรา 12 วงเล็บ 2 วงเล็บคอควาย โดย ใบประกอบวิชาชีพนี้ต้องเป็นไปตามความชำนาญของท่านนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากใบวิชาชีพแพทย์แผนไทย ดังนั้นการรักษาความดีของท่าน สิ่งหนึ่งที่จะ ทำให้สภาได้เห็นหลักฐานจริงๆ ภายใต้การเป็นหมอพื้นบ้านประจำจังหวัดนั่นคือการบันทึกนะคะ บันทึกหลักฐาน การดูแลพี่น้องประชาชนให้ละเอียดชัดเจน อย่างน้อยๆ เราก็เป็นหลักฐานให้สภาวิชาชีพ แล้วยังเป็นหลักฐานในการที่จะสร้างความรู้ที่เราจากความรู้ที่เราทำจริง เป็นความรู้ที่เราจะสามารถสืบทอดให้กับลูกหลานได้นะคะค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันก็ขอ ขอบพระคุณคุณหมอพื้นบ้านทุกท่านณวันนี้ที่ท่านเป็นพลังสำคัญ ที่ทำให้ ระบบการดูแลของพี่น้องประชาชน ยังมีการสืบทอดความรู้ชุมชนได้สะท้อนให้เห็นว่าชุมชนสามารถจัดการตนเองได้มีศักยภาพ เราส่งต่อความรู้รุ่นต่อรุ่น ท้ายนี้ดิฉันขอให้คุณหมอพื้นบ้านทุกท่านณวันนี้ที่ได้รับการรับรองตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุข ท่านได้ชื่อว่าเป็นหมอดี มีคุณธรรม มีความรู้ความสามารถที่จะเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนในชุมชนได้ ดิฉันก็ขอให้ท่านรักษาความดีของท่านเหล่านี้ในการเป็นที่พึ่งนะคะ โดย มีความรักความเมตตาและความซื่อสัตย์ต่อคนไข้เสมือนหนึ่งญาติของท่าน ดังที่ครูหมอของทุกท่านได้มอบไว้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ และขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
กับสวัสดีเรียนท่านพ่อหมอพื้นบ้านแม่หมอพื้นบ้านครูบาอาจารย์ปราชญ์ที่เป็นภูมิปัญญาองค์ความรู้ด้านการแพทย์พื้นบ้านทั่วประเทศไทยครับ ในโอกาสสำคัญนี้กับผมขออนุญาตเรียนเชิญชวนท่านพ่อหมอพื้นบ้านผู้มีความรู้ในแต่ละภูมิภาคแต่ละจังหวัดได้ รู้จักเข้าใจเรื่องของการคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์พื้นบ้านของท่านนะครับจากที่เราได้รวบรวมตลอดกว่า2ทศวรรษที่ผ่านมานะครับมีการจัดทำทะเบียนไว้กว่า 45,357 ท่านในจำนวนนี้นะครับท่านเป็นผู้มีความรู้เรื่องตำรับยาสมุนไพรการดูแลสุขภาพอยู่ในแต่ละจังหวัดแต่ละท้องถิ่นของท่านและกระทรวงสาธารณสุขยังได้ให้การรับรองท่านเพื่อให้เป็นหมอพื้นบ้านที่ใช้องค์ความรู้ภูมิปัญญาในการดูแลสุขภาพของท่านในแต่ละตำบลชุมชนของท่านภายใต้องค์ความรู้และระเบียบกระทรวงสาธารณสุขซึ่งให้การรับรองท่านเป็นหมอพื้นบ้านที่ถูกต้องกว่า 5,000 คนนะครับและในโอกาสตอนนี้นะครับทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกโดยกองคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์พื้นบ้านให้ความสำคัญกับการยกย่องต่อยอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาการแพทย์พื้นบ้านของท่านที่เป็นหมอพื้นบ้านกระจายอยู่ทั่วประเทศทั้งหลายนี้นะครับเราจึงขออยากจะเชิญชวนท่านให้ รับทราบเรื่องสิทธิ์ในการคุ้มครองภูมิปัญญาองค์ความรู้ของท่านทั้งแง่ของตำรับตำราสมุนไพรซึ่งในองค์ความรู้การแพทย์พื้นบ้านการแพทย์แผนไทยหรือการใช้สมุนไพรของท่านนั้นนะครับมีประโยชน์มากจึงจำเป็นที่จะต้องให้ท่านมายื่นขอจดความคุ้มครองเพื่อรักษาเป็นภูมิปัญญาของท่านโดยมี3ลักษณะประเภทครับประเภทแรกท่านพ่อหมอพื้นบ้านที่มีภูมิปัญญาดั้งเดิมของท่านอยู่แล้วท่านก็มายื่นจดในนามของผู้สืบทอดภูมิปัญญาจากอาจจะสืบทอดจากปู่ย่าตายายทวดของเราทั้งหลายในครอบครัวตระกูลของท่านเพื่อรักษาตำรับตำราภูมิปัญญานี้ไว้ให้คงอยู่แล้วก็นำมาใช้ในการดูแลสุขภาพพึ่งตนเองในครอบครัวในสมาชิกในชุมชนของท่านส่วนประเภทถัดมานะครับหากท่านมีแนวคิดที่จะจากประสบการณ์การเรียนรู้ของท่านไปพบเห็นสิ่งต่างๆในชุมชนในบริบทของท่านเจอสมุนไพรดีๆท่านก็สามารถคิดค้นเป็นผู้คิดค้นตำรับตำราดังกล่าวมายื่นขอจดสิทธิ์ได้ในการคิดค้นนั้นท่านก็ดูว่า บริบทของแต่ละตำรับแต่ละสูตรนั้นมีความสำคัญมีคุณค่าต่อการรักษาโรคใดท่านก็นำมายื่นจดสิทธิ์ได้ส่วนถัดมานะครับก็เป็นการปรับปรุงพัฒนาท่านได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากชุมชนอื่นจากหมอท่านอื่นจากบรรพบุรุษท่านก็มาเป็นผู้ปรับปรุงพัฒนาเพราะฉะนั้นในการเชิญชวนครั้งนี้ก็จะมี3ลักษณะที่จะเชิญชวนท่านพ่อหมอพื้นบ้านแม่หมอพื้นบ้านที่ฟังอยู่นะครับว่าให้ท่านมายื่นจดสิทธิคุ้มครองภูมิปัญญาของท่านใน3ลักษณะคือผู้คิดค้นผู้สืบทอดและผู้ปรับปรุงพัฒนาอย่างลักษณะใดลักษณะหนึ่งนะครับเพื่อท่านก็สามารถไปยื่นได้ที่หน่วยบริการใกล้บ้านท่านไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดใกล้บ้านท่านแล้วก็ส่งมาที่ส่วนกลางเพื่อพิจารณารับรองให้สิทธิความคุ้มครองในองค์ความรู้ของท่านแต่เพียงผู้เดียว เมื่อจดสิทธิ์แล้วท่านก็กลายเป็นผู้ทรงสิทธิ์จะมีประโยชน์ยังไงกับท่านสิทธิ์ในภูมิปัญญาดังกล่าวเหล่านี้ก็จะนำมาซึ่งการเผยแผ่เผยแพร่นำมาใช้ประโยชน์ในระบบบริการสุขภาพทั้งในการพึ่งตนเองในชุมชนของท่านในหน่วยบริการจากเช่นตามสถานีอนามัยตำบลหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพที่เรียกอยู่ในปัจจุบันนี้หรือทางมี บริษัท ผู้สนใจนักวิชาการนักวิจัยสนใจในตำรับตราของท่านท่านเหล่านั้นก็จะมาขอใช้สิทธิ์จากท่านเพื่อนำไปต่อยอดศึกษาวิจัยเผยแพร่และใช้ประโยชน์เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรสุขภาพต่างๆในอนาคตได้เพราะฉะนั้นตัวท่านเองก็จะรับความคุ้มครองทั้งตัวท่านที่เป็นผู้ถูกรับรองโดยระเบียบกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นหมอพื้นบ้านและองค์ความรู้ของท่านที่ได้รับการรับรองจดสิทธิ์คุ้มครองจากกฎหมายที่เรามีอยู่เพื่อไปสร้างประโยชน์และคุณค่าให้กับท่านพ่อหมอพื้นบ้านทุกท่านได้มี เป็นเจ้าของอย่างตลอดไปและสิทธิ์ดังกล่าวนี้นะครับท่านสิทธิ์ดังกล่าวท่านสามารถสืบทอดเป็นมรดกของให้ตกไปยังทายาทของท่านได้นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่เราคิดว่าน่าจะมีความสำคัญที่ท่านจะได้รับการรับรองแล้วก็คุ้มครองสิทธิ์ของท่านให้คงอยู่แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้อย่างยาวนานตลอดไปครับขอบพระคุณครับ